เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ 15 ปีที่ผ่านมา ที่จังหวัดอุบลราชธานี คุณประสิทธิ์ทำงานเป็นคนขับรถทัวร์ และช่วงที่คุณประสิทธิ์ขับรถอยู่ที่สมุทรปราการนั้น บริษัทก็ได้แจ้งกับคุณประสิทธิ์ว่าวันเสาร์ที่จะถึงนี้ให้คุณประสิทธิ์ไปส่งคนที่จะเหมารถไปจังหวัดอุบลราชธานี ให้ไปรับคนขึ้นรถตามจุดต่างๆตามที่ระบุเอาไว้ คุณประสิทธิ์จึงได้ไปรับผู้โดยสารและวิ่งไปที่อุบลราชธานี ไปถึงที่หมายประมาณ 4 โมงเย็น คุณประสิทธิ์ก็ได้เอารถไปจอดในวัด หลังจากที่คนลงจากรถไปหมดแล้ว คุณประสิทธิ์ก็ได้พักทานข้าว เสร็จแล้วว่าจะนอนพักสักหน่อย แต่ในวัดมีงานอยู่ จึงคิดว่าคงนอนไม่หลับแน่ๆ ก็เลยขับรถเข้าไปจอดที่หลังวัด ตรงจุดนั้นจะมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นเรียงรายหลายต้นเลยทีเดียว จนเวลา 1 ทุ่ม คุณประสิทธิ์ก็ได้เข้านอน และก็ได้ตื่นขึ้นเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ เพราะว่าปวดปัสสาวะจึงได้ออกไปข้างนอก แล้วจัดการธุระส่วนตัว หลังจากนั้นก็ได้สังเกตเห็นผู้หญิงผมยาวคนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่บนต้นไม้ จึงได้เดินเข้าไปถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าครับ แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ยอมพูด คุณประสิทธิ์ก็ไม่กล้าถามเซ้าซี้มากขึ้น เพราะว่าตนไม่ใช่คนในพื้นที่นั้น จึงได้กลับเข้ามาในรถ แล้วก็มองไปยังจุดที่ผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ ก็เห็นผู้หญิงคนนั้นกวักมือเรียก จึงตัดสินใจถือไฟฉายแล้วลงไปหาอีกครั้ง พอคุณประสิทธิ์เดินไปถึง ก็ได้ถามว่ามีอะไรเหรอ แล้วก็ได้ส่องไฟขึ้นไปดู ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นไม่มีแววตา เห็นแค่ลูกตาดำๆ คุณประสิทธิ์ตกใจจนทำอะไรไม่ถูก กำสร้อยพระไว้คอไว้แน่น แล้วผู้หญิงคนนั้นที่นั่งอยู่บนต้นไม้ก็พูดขึ้นมาว่า ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยนะ อยู่ข้างล่างนี่เอง คุณประสิทธิ์ช็อก พูดอะไรไม่ออก ทิ้งไฟฉายแล้วก็พันหันหลังวิ่งเข้าไปที่กุฏิพระ ในกุฏิมีพระชราอยู่รูปหนึ่ง คุณประสิทธิ์ก็ได้บอกว่า หลวงตาครับ หลวงตาครับ ผมเจอผีอยู่บนต้นไม้ หลวงตาก็ถามว่า แล้วโยมไปจอดรถตรงไหน คุณประสิทธิ์ก็ตอบไปว่า หลังเมรุครับ ประมาณ 50 เมตร ตรงที่มันเป็นป่าน่ะ ผมทิ้งไฟฉายไว้ตรงนั้นด้วย หลวงตาไปเป็นเพื่อนผมหน่อยสิครับ คุณประสิทธิ์กับหลวงตาจึงเดินไปที่หลังเมรุ แต่ก็ไม่พบผู้หญิงคนนั้นแล้ว คุณประสิทธิ์จึงเดินกลับไปที่รถ แล้วกะว่าจะเอารถไปจอดตรงอื่นดีกว่า แต่รถกลับสตาร์ทไม่ติด ขันกุญแจเท่าไหร่ก็สตาร์ทไม่ติด คุณประสิทธิ์ลองอยู่นาน ทำยังไงยังไงก็สตาร์ทไม่ติด จึงนึกในใจว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ขอให้แม่ย่านางคุ้มครองลูกด้วย พอคุณประสิทธิ์หันกลับไปดูที่นอกกระจก ก็ยังเห็นผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ตรงที่เดิม คุณประสิทธิ์จึงไม่กล้าลงจากรถอีก จึงได้แต่ข่มตานอนจนถึงเช้า พอตอนเช้า ก็ได้เดินออกไปบอกเจ้าภาพในงานวัดว่าเมื่อคืนเจอเหตุการณ์แบบนี้เข้าให้ทางเจ้าภาพจึงได้ไปคุยเรื่องนี้กับพระคุณประสิทธิ์ก็กลับไปที่รถแต่ทำยังไงก็ยังสตาร์ทรถไม่ติดทั้งๆที่เช็คอุปกรณ์ทุกอย่างเป็นอย่างดีแล้วจึงได้ขอให้ผู้โดยสารทุกคนช่วยเข็นรถออกไปทีให้เข็นออกไปนอกวัดแล้วลองสตาร์ทดูอีกครั้งแต่ทำยังไงก็ยังไม่ติดอยู่ดีเรียกช่างมาดูก็แล้วก็ยังสตาร์ทไม่ติดคุณประสิทธิ์จึงนึกคำพูดของผู้หญิงคนนั้นเหมือนเขาจะบอกว่าให้ช่วยเขาหน่อยเขาอยู่ข้างล่างนี้คุณประสิทธิ์จึงได้ไปบอกกับทางเจ้าภาพเจ้าภาพก็เลยให้ทุกคนมาช่วยกันขุดดูประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งขุดกันลงไปก็ลึกพอสมควรก็ได้ไปเจอกับต้นตะเคียนต้นใหญ่มากจึงได้ไปจุดธูปแล้วบอกว่าเจ้าแม่ถ้าอยากขึ้นไปข้างบนขอให้ช่วยทำให้รถผมสตาร์ทติดทีแล้วเงินที่ผมเหมามาทั้งหมด 40,000 เนี่ยผมจะเอาไปจ้างรถแมคโครมาขุดเอาเจ้าแม่ขึ้นมาจากนั้นคุณประสิทธิ์จึงกลับไปที่รถและลองสตาร์ทใหม่อีกครั้งชุมสตาร์ทเพียงแค่ทีเดียวรถก็ติดเลยคุณประสิทธิ์งงมากและได้ทำสัญญาโดยการไปจ้างรถแมคโครมา2 คันเพื่อจะได้ขุดเอาต้นตะเคียนขึ้นมาแต่ขุดยังไงก็ขุดไม่ขึ้นทั้งๆที่ช่วยกัน2 คันจนสุดท้ายแล้วคณะทัวร์ที่มาด้วยต้องการที่จะอยู่ต่อและจะขอเหมาต่ออีก1 วันคุณประสิทธิ์จึงได้โทรไปคุยกับเจ้านายจนถึงเวลากลางคืนคุณประสิทธิ์ก็เข้าไปนอนในรถเหมือนอย่างเคยครับผู้หญิงคนนั้นก็ได้เข้ามาเข้าฝันแล้วบอกว่าถ้าอยากจะเอาแม่ขึ้นให้ทำบายสีแล้วเชิญแม่ขึ้นมาแล้วแม่จะให้โชคให้ลาภเช้าวันรุ่งขึ้นคุณประสิทธิ์ก็ได้ถามว่ามีใครทำบายสีเป็นบ้างพอเจ้าแม่ได้มาเข้าฝันบอกว่าให้ทำบายสีก่อนทางวัดจึงได้ทำบายสีและให้รถแมคโครลงไปขุดอีกทีหนึ่งแต่ครั้งนี้กลับยกต้นตะเคียนขึ้นมาอย่างง่ายดายพอต้นตะเคียนขึ้นมาแล้วคุณประสิทธิ์ก็ได้พูดว่าผมนำเจ้าแม่ขึ้นมาแล้วนะครับขอให้เจ้าแม่สถิตอยู่ที่วัดนี้เลยก็แล้วกันครับซึ่งวัดที่ว่านี้ก็อยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีนี่เองแต่ผมไม่ขอบอกนะครับว่าวัดไหนและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย